ก็ นะฮะวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะบอกว่า คนภาคใต้เนี่ยน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆนะครับผมก็มาทุกครั้งก็ได้รับการต้อนรับดีมากๆทุกครั้งเลยนะครับผมแต่ลงสนามบินมาปุ๊บเนี่ยแฟนๆให้การต้อนรับดีมากๆและเมื่อสักครู่นี้ผมไปกินข้าวมา แกงเหลืองอร่อยมาก มากครับผมที่นี่เรียกว่าแกงส้มที่นี่เรียกว่าแกงส้มใช่ป่ะ ใช่ครับผมคนภาคกลางจะเรียกว่าแกงเหลืองนะครับผมก็อร่อยมากจริงๆต้องบอกว่าเข้มข้นมากจัดจ้านมากจริงๆนะครับผมอ่ะวันนี้ครับเพลงต่อไปเพลงนี้จะบอกว่า เป็นอีกเพลงที่ตอนนี้กำลังละครกำลังดังมากๆไหนใครดูละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพบ้าง โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องร้องเพลงนี้ตามกันได้ ช่วยกันร้องรักแท้เหนือกาลเวลา
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ที่แม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็มัน แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรช่วยกันต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงว่าเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปเธอรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงอายให้เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับผม รักแท้เหนือกาลเวลานะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้ครับตอนที่ 4 คุณชายรัชชานนท์นะครับการร้องเพลงประกอบละครเอาไว้นะครับผมฟังกันด้วยนะครับใครชื่นชอบนะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะฮะดอกจัน123 2310กดโทรออกด้วยเอาละ